เองตัด เนี่ยเย็บแน่นหนาด้วย ดู นี่ กระสอบเก่าๆก็มีประโยชน์ได้บูมว่าไหม เนี่ย
มีประโยชน์ไงพี่
มันไม่ได้มีประโยชน์แค่ว่าใส่ของใส่เสื้อผ้าใส่อะไรแค่นี้นะจะบอกให้ รู้ไหมมีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์อะไรพี่
สามารถเป็นกระเป๋าย่ามได้
ฮะ
เชื่อไหม
จริงเปล่า
จริงดิเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลย พอตัดฝั่งนู้นเสร็จแล้วเรามาตัดฝั่งนี้ นี่พอเสร็จแล้วนะบูม ปึ๊บพลิกฝั่ง ตัดตรง นี่ตัดออกมาก็จะเหลือเศษฝั่งนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหม เสร็จแล้วปึ๊บสิ่งที่ต้องเตรียมอีก เนี่ยจะมีด้ายก็ได้ใครจะมีเอ็นก็ได้หรือว่าใครจะมีแบบเชือกเส้นใหญ่ๆก็ได้เนี่ยเอามาร้อยแต่ผมจะใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นเอ็นนี่เอ็นตกปลาก็ได้ จับหูสองฝั่งประกบเข้าหากัน นี่ประกบ ปึ๊บ เสร็จแล้วม้วนลง1 2ให้หนาหน่อย เย็บเลย เนี่ย ปึ๊บแล้วก็สอดเข้าหาตัวเองเนี่ยแบบนี้ ดึง เย็บไปเรื่อย เราเย็บแล้วก็จะลักษณะนี้เห็นปะบูม แน่นหนา หรือบ้านใครมีเครื่องจักรอะสามารถมาเย็บขอบเก็บขอบเนี่ยเป็นเส้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้เลยนี่ก็สะพายแบบนี้หรือว่าเราไปหาของปงของป่าเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเอา มีดพงมีดพร้าเนี่ยไปแบบเนี้ยแทนที่เราจะต้องถือถูกปะ หรือกระป๋องสี กรรไกร ใส่ได้สารพัดเลยเห็นไหมง่ายไหมอเนกประสงค์ปะ
ง่ายดีนะพี่
นี่เป็นไงแค่เย็บง่ายๆเองตัด เนี่ยเย็บแน่นหนาด้วย ดู นี่ แต่ตรงนี้เราก็ต้องไปเย็บเก็บขอบหน่อยนะ ใครคิดว่าวิธีนี้มีประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้ดูนะสำหรับเกษตรกรนะที่แบบว่าไม่มีถุงใส่ของไปไร่ไปนาไปสวนหรือไปหาของตามปงตามป่านะวิธีนี้มีประโยชน์มาก และใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ